ลงทุนไทม์ ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น TFG ที่เพื่อนๆขอกันมานะครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ ถามว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้น TFG จะขึ้นไปถึง เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ได้ตามที่โบรกบอกไว้ได้หรือเปล่า ต้องบอกว่า TFG ทำธุรกิจแปรรูปอาหารแบบครบวงจรได้อย่างน่าสนใจและมีศักยภาพนะครับ แต่จะให้ราคาหุ้นขึ้นไปถึง เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีปัจจัยบวกหลายอย่างหนุนนำ ดังนั้น อี พี นี้เรามาเช็คผลประกอบการงวดเก้าเดือนปีหกเจ็ดกันก่อน แล้วดูปัจจัยบวกลบว่ามีอะไรบ้างที่จะทำให้ราคาหุ้น TFG มีโอกาสขึ้นไปได้ครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจทางด้านการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ TFG บริษัทไทยฟู้ดส์กรุ๊ปจำกัดมหาชน กันนิดนึงก่อนครับ TFG ก่อตั้งโดยคุณวินัยเตียวสมบูรณ์กิจในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเริ่มต้นจากฟาร์มเลี้ยงไก่ในจังหวัดลพบุรี จากนั้นก็ได้ขยายธุรกิจผลิตอาหารสัตว์ ทำฟาร์มหมูทั้งในประเทศไทยและในประเทศเวียดนาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด TFG ได้เริ่มส่งออกเนื้อไก่ไปยังประเทศญี่ปุ่นและหลายประเทศในยุโรป จากนั้นจึงได้เปิดขาย ไอ พี โอ หุ้นละ หนึ่งบาทเก้าสิบห้าสตางค์ เข้าตลาดหุ้นไทยระดมทุนนำเงินไปใช้ขยายกิจการ ทั้งโรงงานแปรรูป ร้านค้าปลีก และธุรกิจอื่นๆ ซึ่งปัจจุบัน TFG แบ่งธุรกิจออกเป็น ห้า กลุ่มหลักด้วยกันก็คือ กลุ่มที่หนึ่ง ธุรกิจไก่ ทำการเพาะพันธุ์ไก่ ขายลูกไก่ ขายเนื้อไก่สด และเนื้อไก่แปรรูป กลุ่มที่สอง ธุรกิจสุกร ผมขอเรียกหมูนะครับ TFG ทำการเพาะพันธุ์หมู ขายหมูที่ยังมีชีวิต และขายเนื้อหมู กลุ่มที่สาม ธุรกิจอาหารสัตว์ TFG เน้นการผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์สำหรับไก่และหมู กลุ่มที่สี่ ธุรกิจร้านค้าปลีก Thai Foods Fresh Market ขายวัตถุดิบในการประกอบอาหาร โดยมีสินค้าหลักเป็นของธุรกิจในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อหมู รวมไปถึงสินค้าของคู่ค้า เช่น ผักสด เครื่องปรุง น้ำมันพืช ของแห้งต่างๆ เป็นต้น กลุ่มที่ห้า เป็นธุรกิจอื่นๆ ที่หลากหลายมาก เช่น ศูนย์วิจัยพัฒนาวัคซีนและเวชภัณฑ์ ธุรกิจบรรจุภัณฑ์ ธุรกิจซอสปรุงรส ธุรกิจบริการสินเชื่อบุคคล ธุรกิจพลังงานหมุนเวียน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นต้นครับ เรามาเช็คผลการดำเนินงานงวดเก้าเดือนปีหกเจ็ดกันครับ คำอธิบายของฝ่ายจัดการเขาบอกประมาณว่า TFG มีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น เนื่องจากราคาไก่และหมูปรับตัวเพิ่มขึ้น รวมทั้งยังมีจำนวนหมูเพิ่มขึ้นจากการขยายฟาร์มที่เวียดนามด้วยครับ คราวนี้ลองมาดูแต่ละรายการที่สำคัญของงบกำไรขาดทุนงวดเก้าเดือนปีหกเจ็ดกันนิดหนึ่งครับ TFG มีรายได้ทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับงวดเก้าเดือนปีหกหกนะครับ โดยมีต้นทุน สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากต้นทุนอาหารสัตว์ปรับตัวลดลงมากครับ และมีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้เพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก ทางฝ่ายจัดการไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะครับ ผมจึงไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งได้ข้อมูลมาว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการขาย สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร หกร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอรวมต้นทุนและค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีกำไรสุทธิ สองพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่พันหกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อัตรากำไรเพิ่มขึ้นมาก เนื่องจากงวดเก้าเดือนปีหกหก มีกำไรเพียง สี่สิบแปด ล้านบาทเท่านั้น อัตราเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงจึงสูงมากนั่นเองครับ แต่ถ้าเราดูปี หกห้า จะเห็นว่า TFG มีกำไรสุทธิถึง สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ดูแล้วทั้งปี หกเจ็ด มีโอกาสน้อยที่จะทำกำไรได้เทียบเท่ากับปี หกห้า ครับ เรามาสรุปงบกำไรขาดทุนนิดหนึ่งครับ รายได้เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้นทุนและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพียง สิบเอ็ดจุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่างวดเก้าเดือนปีหกเจ็ดมีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นครับ และเพื่อให้เห็นภาพของแต่ละธุรกิจมากขึ้น มาดูสัดส่วนการขายงวดเก้าเดือนปีหกเจ็ดกันครับ TFG มีสัดส่วนการขายจากร้านค้าปลีกมากที่สุด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นธุรกิจไก่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามคือธุรกิจหมู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่เป็นธุรกิจอาหารสัตว์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจอื่นๆมีสัดส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ จากข้อมูลจะเห็นว่าธุรกิจร้านค้าปลีกมีสัดส่วนและอัตราการเติบโตที่ดีมาก โดยส่วนนี้เราจะไปคุยกันต่อในช่วงท้ายครับ ในส่วนนี้มาดูอัตราส่วนทางการเงินงวดเก้าเดือนปีหกเจ็ดกันบ้างครับ ในภาพรวมจะเห็นว่า TFG มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีหกหก แต่ยังดูห่างไกลเมื่อเทียบกับปีหกห้า อย่างไรก็ตาม อัตราหนี้สินต่อทุนที่ปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เท่า ก็ถือว่ามีการบริหารจัดการหนี้ที่ดีขึ้นครับ มาดูในส่วนของสถิติราคาหุ้นณวันที่ สิบ มกราคมปีหกแปดกันบ้างครับ จากราคาหุ้นและค่า พี อี ก็คือเวลาคืนทุนที่ปรับตัวลดลง ก็แสดงถึงความไม่มั่นใจของนักลงทุนในระยะสั้นถึงกลาง เป็นอารมณ์ของตลาดที่รอการฟื้นตัวของธุรกิจและการเติบโตใหม่ในอนาคต ตรงนี้ต้องบอกว่า TFG มีการถือหุ้นของรายย่อยประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หุ้นจึงมีสภาพคล่องต่ำ นักลงทุนรายย่อยจึงมีความระมัดระวังในการลงทุนหรือเก็งกำไรด้วยครับ มาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรกเกอร์กันบ้างครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ สิบ มกราคมปีหกแปด เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้ว ราคาหุ้นอยู่ที่ สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ ในเว็บไซต์ เซ็ทเทรด ดอท คอม มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก แปด โบรก มี ห้า โบรกแนะนำซื้อ มี หนึ่ง โบรกแนะนำถือ ส่วนอีก สอง โบรกไม่ได้แนะนำอะไรครับ ถ้าใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุด สี่บาทสามสิบ สตางค์ จะทำให้มี upside ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ย ห้าบาทยี่สิบสอง สตางค์ ก็มี upside เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อี พี นี้ผมลองใช้ราคาเป้าหมายสูงสุดนะครับ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ ทำให้มี upside ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ให้ราคาเป้าหมายแบบเวอร์วังมากๆครับ จากตอนต้นของ อี พี นี้ที่เพื่อนๆนักลงทุนถามมานะครับว่า TFG จะไปถึง เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวช่วงท้ายมาสรุปกันอีกทีครับ สำหรับความเห็นที่แนะนำให้ถือมาจากโบรกหนึ่งราย โบรกรายนี้ใช้ข้อมูลอ้างอิงจาก ยู เอส ดี เอ คาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณเนื้อไก่ทั่วโลกจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ราคาเนื้อไก่ปรับตัวลดลง จึงคาดว่าปี หกแปด TFG จะมีผลการดำเนินงานที่ไม่ดี รวมถึงราคาหุ้นมี upside จำกัด จึงแนะนำถือครับ ส่วนความเห็นของโบรกที่แนะนำให้ซื้อ เขามองว่าปี หกแปด ธุรกิจหมูในประเทศไทยและในประเทศเวียดนาม มีแนวโน้มเติบโตดี โดยต้นทุนอาหารสัตว์มีแนวโน้มทรงตัว รวมถึงมีแผนขยายธุรกิจร้านค้าปลีก ทำให้โบรกกลุ่มนี้มองว่า TFG จะมีผลกำไรในปี หกแปด ที่ดีขึ้นครับ ลองมาดูการวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ เอ ไอ ของเว็บไซต์ deepscope ดอท คอม กันบ้างครับ ให้คะแนนด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบหก จากร้อยคะแนนเต็ม และให้คะแนนโมเมนตัมทางเทคนิคอยู่ที่ ยี่สิบแปด จากร้อยคะแนนเต็ม DeepScope มองว่า TFG มีสุขภาพทางการเงินที่ยังไม่ดี มีอัตราการเติบโตที่ต่ำกว่าเกณฑ์ ส่วนราคาหุ้นมีแนวโน้มเป็นขาลงในระยะสั้นถึงระยะกลาง ก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า Deepscope เป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้น โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มานำเสนอหุ้นในหลายๆมุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ หนึ่ง ปี ใส่โค้ด แอล ที ที รับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ สำหรับในส่วนนี้เรามาคุยปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่น่าสนใจเกี่ยวกับ TFG ที่ผมได้ research รวบรวมมาอย่างละสองข้อครับ ปัจจัยบวกที่หนึ่ง ธุรกิจไก่ในไทย และธุรกิจหมูในเวียดนาม เอาธุรกิจไก่ในไทยก่อนนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้ค้นหาจากหลายๆแหล่ง พบว่าปี หกแปด มีการคาดการณ์กันว่า อุตสาหกรรมไก่ในไทยจะโตอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับการคาดการณ์ จี ดี พี ไทยปี หกแปด ด้วยนะครับ ส่วนธุรกิจหมูในเวียดนาม มีการคาดการณ์กันว่า อุตสาหกรรมหมูของเวียดนามจะเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ ในปี หกแปด และมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้อีกในอนาคตครับ ถ้าเราใช้สมมติฐานตามนี้ ทางธุรกิจไก่ในไทยและธุรกิจหมูในเวียดนาม จะช่วยหนุนธุรกิจ TFG ให้เติบโตได้ในปี หกแปด ครับ ปัจจัยบวกที่สอง ธุรกิจร้านค้าปลีก จากข้อมูลผลการดำเนินงานงวด เก้า เดือนปี หกเจ็ด ที่เราคุยกันไป ธุรกิจร้านค้าปลีกมีรายได้มากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งในสัดส่วน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยมีอัตราการเติบโตและอัตรากำไรที่ดีมาก รวมทั้ง TFG ยังมีแผนขยายสาขา Thai Foods Fresh Market เป็น สี่ร้อย สาขา ซึ่งจะช่วยทำให้ธุรกิจของ TFG มีโอกาสเพิ่มรายได้ และมีโอกาสเพิ่มธุรกิจใหม่ๆ เข้าไปในสาขาของ Thai Foods Fresh Market ได้อีกมากในอนาคตด้วยครับ มาดูปัจจัยลบกันบ้างครับ ปัจจัยลบที่หนึ่ง เป็นปัจจัยลบที่สำคัญที่มีผลกระทบมากที่สุดกับธุรกิจ TFG นะครับ ก็คือต้นทุนอาหารสัตว์ พวกกากถั่วเหลืองและข้าวโพด ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของอาหารสัตว์ ถ้าหากเกิดภัยแล้ง ก็จะทำให้ต้นทุนอาหารสัตว์ปรับตัวเพิ่มขึ้น และก็อาจจะทำให้ TFG ขาดทุนได้เหมือนกับปี หกหก ที่ขาดทุนสุทธิ แปดร้อยสิบสอง ล้านบาทครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าธุรกิจในกลุ่มการเกษตรและอาหาร ส่วนใหญ่จะมีความผันผวนทางด้านต้นทุนและราคาขาย ซึ่งถ้าเพื่อนๆลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ อาจจะต้องคอยเช็คข้อมูลอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ ปัจจัยลบที่สองที่ผมมองว่ามีความเสี่ยงอย่างสำคัญนะครับ TFG มีกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ คือกลุ่มคุณวินัยเตียวสมบูรณ์กิจที่ถือหุ้นอยู่ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ และมีผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ Free Float สิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีความเสี่ยงหลายด้าน เช่น ความเสี่ยงด้านสภาพคล่องในการซื้อขายหุ้น หรือกรณีผู้ถือหุ้นใหญ่ทำการซื้อขายหุ้นในจำนวนมากๆ ก็จะทำให้ราคาหุ้นถูกลากขึ้น หรือถูกลากลงอย่างรุนแรงได้ครับ อย่างไรก็ตาม ผมได้ค้นหาข้อมูลผู้บริหาร TFG ซื้อขายหุ้นย้อนหลังไป สาม ปี ไม่มีข้อมูลการขายนะครับ มีข้อมูลการซื้ออยู่บ้างนานๆที ส่วนนี้ก็พอจะลดความเสี่ยงลงไปได้บ้าง แต่ก็ต้องดูกันยาวๆ โดยเฉพาะตอนที่ราคาหุ้นสูงกว่า หกบาทสามสิบสตางค์ไปแล้ว อีกความเสี่ยงหนึ่งนะครับก็คือ กลุ่มคุณวินัยที่ถือหุ้นในสัดส่วนที่สูงมาก จะมีอำนาจในการควบคุมบริษัทและตัดสินใจเรื่องต่างๆ ที่อาจจะไม่นึกถึงผู้ถือหุ้นส่วนน้อย รวมไปถึงอาจจะทำให้ธุรกิจมีต้นทุนการบริหารที่เพิ่มขึ้นแบบผิดปกติได้ ซึ่งจะกดดันทำให้กำไรของบริษัทลดลงได้ครับ สำหรับความเห็นส่วนตัวของผม ต้องบอกว่าผมไม่ได้ลงทุนหุ้นกลุ่มเกษตรและอาหารนะครับ จึงขอนำเสนอ สาม ประเด็นในการพิจารณาหุ้น TFG แบบนี้ครับ ประเด็นที่หนึ่ง TFG เป็นธุรกิจที่มีความผันผวนจากต้นทุนและราคาขายของไก่กับหมู จึงทำให้ราคาหุ้นผันผวนตามไปด้วย ดังนั้นถ้าต้องการลงทุนสะสมหุ้น TFG อาจจะต้องใช้กลยุทธ์ทั้งปัจจัยพื้นฐานและด้านเทคนิคในการซื้อและขายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยบริหารจัดการราคาต้นทุนของหุ้นได้ดีครับ ประเด็นที่สอง ผมมองว่า TFG มีศักยภาพ แต่ถ้าผมเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย ก็อยากจะเห็น TFG เพิ่มกลยุทธ์ มีแผนการเติบโตที่ชัดเจน และมีการบริหารจัดการแบบเข้มข้น ซึ่งจะส่งผลให้อัตราส่วนทางด้านการเงินดูดีขึ้น และจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับหุ้นได้มากขึ้นด้วยครับ ประเด็นที่สาม TFG ไม่ได้ทำธุรกิจทางด้านไก่และหมูเท่านั้น แต่ขยายธุรกิจไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย เช่น บริการสินเชื่อบุคคล พลังงานหมุนเวียน พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งต้องบอกว่าระยะสั้นอาจจะยังไม่เห็นอะไรมากนัก ต้องดูกันไปแบบยาวๆ ห้า ปีเป็นอย่างน้อยครับ ซึ่งถ้า TFG ทำธุรกิจต่างๆเหล่านี้ได้ดี ก็จะมี portfolio ที่หลากหลาย จะช่วยหนุนกลุ่ม TFG ให้มีผลงานและเติบโตได้ดีขึ้นครับ จากความเห็นของผมทั้งสามประเด็นนี้ ถ้าราคาเป้าหมายปี หกแปด จะขึ้นไปได้ที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ ตามที่โบรกว่าไว้ TFG คงจะต้องทำงานอย่างหนัก บริหารต้นทุนให้ต่ำ ขยายธุรกิจให้เติบโตแบบเข้มข้น เพื่อทำกำไรให้เติบโตอย่างน้อย หกพัน ล้านบาท และมีการจ่ายเงินปันผลในอัตรา สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีปัจจัยบวกหนุนอย่างต่อเนื่องไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็น่าจะทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ได้ครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นเป็นยังไงกันบ้าง แวะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย สำหรับ อี พี นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ